ไขเลขยายจะเบาสิบ่ใส่ไว้นี่ไกลๆ
บอกเงินเอาไปใส่เบิดไปซื้อของหลวงพ่อสิ
เงินเอาไปใส่เมิด เงินถามเงินเอาไปใส่เมิด
เอาไว้นี่ล่ะ
ถามเมิด
เงินเมียเอาไปใส่เบิดเงินเขาให้ไปหลายนั่น
นั่งอยู่ใส่อยู่หนุ่มบ่มีละ
เอาไปเสี่ยงไปใส่
เสียงไว้ในนี่แล้วนี่
สิไปยืมก็ไปซื้อปุ๋ยนี่เลยนี่ เอามาจากมือได้ไหม
สิยืมเงินไปซื้อปุ๋ยพะนะ
นี่บอ
บ่มีแล้ว
เอา
บ่อึดไปอยาก
สอบหนึ่งก็สิบ่ได้สิ
บ่
เกียงได้
ลืมกระเป๋าเงินล้าน
สรุปแล้วเจ้าจังใดก่อนนี่เจ้าจังใดเจ้าจะมาอยู่น้ำข่อยบ่ ฮือมาแบบเก่านี่มาแบบมือว่างกับโพโลมา
เออ
มือบ่ว่างมือใดจ้างมือใดจ้างหลายข่อยก็ไปหมองหันว่าสั่น
เออมันได้จ้างหลายเขาก็ไปบังคับว่าเป็นตัวเราไม่ได้จองกว้างอะไรกว้างสิล่ะ
เอาข่อยจองเจ้าเลยเด้ข่อยส่งคิวงานให้เจ้าเลยเด้ ข่อยส่งแตะปีกายเลยเด้
มันบ่มี มันบ่มีมัดจำคือเขาดิ
เจ้าเสียวจักบาทมาจำอ่ะ
เออ
กะระบุมาที่ล่ะ มันสิมามัดจำอีหยังเงินข่อยเป๊ะอยู่แล้ว
อ่านว่าเอียงนี่อ่านว่าเอียงก่อนนี่
โรเล็กโรเล็ก
โรเล็กอยู่ไส
FC โรเล็ก
มันมีอยู่ที่เดียวนี่
มันก็มี เจ้าบ่ฮู้แสดงว่าบ่ฮู้เรื่องน้ำเขาเด้นี่
บ่ของประท่านสมัยเนาะ แล้วพี่น้อง EBR เนี่ย
FC เชียงใหม่เจ้า
บาท
ครับ
เชียงใหม่ครับพี่
เชียงใหม่ เพิ่นมาฟังหมอลำ
คันไผเหมือนเปิดขึ้นมาหูจักกัน บักบอยเอียนนี่เชยทุกมือนี่
เจ้าก็เว้าสุภาพเนี่ย
เอา
ทั่วลงข่อยอีกดินี่
เขาเบาเบิดบ้านค่าบ้านข่อยนั่น
เป็นภาษาบ้านๆ
เออบ้านผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่แม่นตะมึงตะไม่รุ่นคุ้มเฮาเด้ผู้เฒ่า60 70นี่หลานเปิดให้เบิ่ง AB ฮู้ฮอดว่า
บ่หลับบ่หลับบ่นอน
เออฮู้ฮอดว่า AB ไปจะมาแปลว่าหยัง AB นี่
เออแต่ว่าฮู้แล้วบ้าน
เออ
AB
มิตรหลานบอกว่าบ้าน AB หลานก็สิบอกว่าอัน AB นี่ N บอย B นี่บอย
เออ
ใจเกินร้อย ที่แรกว่าเขาเรียนมา24 23เพิ่งจะ24อยู่บ้านสว่างบ่
ครับ
เขาขายบัตรล่วงหน้าบ่
อืม
เขามีบัตรแข็งขายขึ้นแต่เมื่อกี้บ่พูดนะเจ้าว่าผู้เฒ่าถามข่อย
จังหวะ ข้าเจ้าสืบอยากไปเที่ยว
เออ
เอาไปเผาถิ่มแน่
เอา
FC กับ GG นี่โอ้พิมพ์โลด
เกียร์ซีตัวข่าวข่อยบ่ฮู้ข่อยบ่ได้เพราะว่าอันก็บ่ดังทับข่อยเนาะข่อยก็เลยแบบว่าบ่ได้สนใจ เสียไปซะจะไปกินนั่น ซอยจูซอยหยังหมดนี้มื้อนี้
เอาป้า ไปที่ละ
บ่มันดึกแล้วอีเมลก็เกียงแล้วมันเฮ็ดได้กินแล้วไม่ได้เสียใจแล้ว
แกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้ก็ได้
นนทบุรีรัก EB ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เมื่อนี้ข่อยลุกขึ้นมาท่องก่อนล้ำเมือดมือบ่ทันได้เข้าสมองจักก่อนอยู่
มันเริ่มสิลาแล้วตัว
เอาอีหลี
เจ้า มันเริ่มสิลาแบบจื้อหยังกับบ่ได้
เจ้ามาเอาก่อนล้ำเป็นบ่นี่สรุป
เออเขามาขอลำ
เออไปท่องไว้
FC สงขลาปาดดังฮอดภาคใต้
ครับ
ปทุมจ้า
FC ปทุมธานีครับผม
เออย่างเอนี่
เอเอ
แต่มันเอนี่
ดับเบิลเอกับแอน แฟนคลับแอนอรดี
ลำปางจ้า
เอเอก็แอนอรดีแฟนคลับแอนอรดีผู้เดียว แต่เพิ่นมาเบิ่งเฮา โลเล็ก ลูกชายพ่อบอยแม่แอน FC ปทุมธานี
โอ้
เจสี่ตกเทรน
ไม่ได้ติดตามนะคะพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ
งานเพิ่นหลายงานเจซีเพิ่นหลาย
งานหลาย
เบิ่งอันนี้กำลังเบิ่งสรุปแล้วพระเอกแม่นนี่มื้อวันที่29เนาะแม่นบ่
แม่น
วันที่29พี่น้องแฟนคลับก็ไปซอยแต่ว่าของพ่อก็สิจัดอีกมือหนึงคือกันแล้วเราสิเอามือข่อยบ้างแต่ว่า
เออ
มือ29นี่ก็คือซอยพระเอกแม่นทุกบาททุกสตางค์เลยบ่มีหักค่าใช้จ่ายแม่นบ่